PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องจากบทเรียนขั้นสูงด้านกฎระเบียบยา ว่าด้วยความแตกต่างสำคัญของยาสองแบบหลักๆ ก็คือยาเคมี หรือ small molecules กับยาชีววัตถุ หรือ biologics ที่เป็นโมเลกุลใหญ่
ครับผมเป็นหัวข้อที่ เรียกว่าเป็นแถวหน้าของเทคโนโลยีการผลิตยาเลยก็ว่าได้ครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันนี่ก็เจาะลึกพอสมควร แต่เราจะพยายามย่อยให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ คือหลักการกำกับดูแลจริง ๆ แล้วไม่ว่ายาแบบไหนเป้าหมายก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ความปลอดภัย คุณภาพ ประสิทธิผล
ใช่ครับ หลักการใหญ่ไม่ต่างกัน
แต่ว่าพอลงรายละเอียดเนี่ย การพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะกับยาชีววัตถุมันท้าทายกว่ายาเคมีเยอะเลย มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่ายาเคมีเนี่ยเหมือนจักรยาน
อืมครับ จักรยาน
คือเรารู้ส่วนประกอบชัดเจน ผลิตซ้ำได้ค่อนข้างเป๊ะๆ
ครับผมควบคุมง่ายกว่า
แต่ยาชีววัตถุนี่สิคะ เหมือนเครื่องบินโบอิ้ง747 เลย
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือโครงสร้างมันซับซ้อนมหาศาลแล้วก็อ่อนไหวมาก แค่เปลี่ยนอะไรนิดเดียวผลอาจจะเปลี่ยนไปเลย
ภาพเปรียบเทียบชัดเจนมากครับ ซึ่งหัวใจของความต่างเนี่ยมันอยู่ที่การผลิตจริง ๆ ครับ
การผลิตเหรอคะ
ครับ ยาเคมีเนี่ยเราสร้างจากการสังเคราะห์ทางเคมีที่แบบว่าควบคุมได้ค่อนข้างแม่นยำ
ค่ะ
แต่ยาชีววัตถุเนี่ยมันผลิตจากเซลล์สิ่งมีชีวิตเลยนะครับ
เซลล์สิ่งมีชีวิต
ใช่ครับ เซลล์ที่เราดัดแปลงพันธุกรรมให้เป็นเหมือนโรงงานจิ๋วนะครับ ให้มันผลิตโปรตีนยาออกมา
อ๋อค่ะ
ซึ่งโปรตีนพวกนี้มันใหญ่มาก โครงสร้างซับซ้อนต้องพับตัวเป็นสามมิติที่ถูกต้องแล้วก็ เปราะบางสุดๆ
อืม เปราะบางนี่คือแตะนิดแตะหน่อยก็อาจจะเสียโครงสร้างได้
ประมาณนั้นเลยครับ นี่แหละครับคือที่มาของคอนเซปต์สำคัญที่ว่า กระบวนการคือผลิตภัณฑ์ หรือ the process is the product
กระบวนการคือผลิตภัณฑ์
ครับ เพราะตัวยาเองเนี่ยมันซับซ้อนควบคุมโดยตรงได้ยากมาก เราเลยต้องหันไปควบคุมกระบวนการผลิตทั้งหมดให้มันเข้มงวดสุดๆ แทน
โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ นะคะ อย่างนี้การจะบอกว่ายาชีววัตถุล็อตหนึ่งกับอีกล็อตหนึ่งมันเหมือนกันเป๊ะๆแบบยาเคมีก็คงทำไม่ได้สิคะ
ถูกต้องเลยครับทำไม่ได้ขนาดนั้น เราทำได้แค่พิสูจน์ว่ามันคล้ายคลึงอย่างยิ่ง หรือ highly similar
คล้ายคลึงอย่างยิ่ง
ครับ ผ่านการวิเคราะห์คุณลักษณะสำคัญทางคุณภาพหลาย ๆ อย่าง หรือที่เขาเรียกว่าหาลายพิมพ์นิ้วมือ fingerprint มาเทียบกัน
อ๋อ เหมือนเทียบ fingerprint ไม่ใช่เทียบตัวตน
ใช่ครับผม นี่เป็นเหตุผลสำคัญเลยว่าทำไมยาเลียนแบบของยาเคมี เราเรียกว่ายาสามัญหรือ generics
เพราะมันเหมือนกันได้
ใช่ครับ พิสูจน์ความเป็นของเหมือนกันได้ แต่ยาเลียนแบบของยาชีววัตถุเนี่ย เราถึงเรียกว่ายาชีววัตถุคล้ายคลึงหรือ biosimilars
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะพิสูจน์ได้แค่ความคล้ายคลึงอย่างสูงเท่านั้นไม่ใช่ความเหมือนเป๊ะ
ถูกต้องครับ
ความซับซ้อนตรงนี้ก็เลยนำมาซึ่งความท้าทายในการควบคุมคุณภาพและการกำกับดูแลเยอะเลยใช่ไหมคะ มีประเด็นไหนที่เด่นๆบ้างคะ
Cell bank กับเซลล์ที่เอาไว้ใช้งานจริง working cell bank ที่ต้องมีคุณภาพสูงสุดจริงๆ
ค่ะ
ต้องเก็บรักษาภายใต้มาตรฐาน GMP ที่เข้มงวดมากๆ เพราะถ้าเซลล์ต้นทางมีปัญหาหรือปนเปื้อนนิดเดียวเนี่ยอาจจะกระทบยาที่ผลิตออกมาทั้งหมดเลย
โห แค่เริ่มต้นก็ต้องเป๊ะแล้วนะคะ
ใช่ครับ ถัดมาก็คือตัวกระบวนการผลิตเอง ซึ่งมันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ คือ upstream กับ downstream
Upstream downstream
ครับ upstream ก็คือขั้นตอนการเลี้ยงเซลล์ พวกนี้ต้องควบคุมสภาพแวดล้อมเป๊ะมากๆ ทั้งค่า pH อุณหภูมิ ออกซิเจน อาหารเลี้ยงเซลล์ คือเซลล์พวกนี้มันอ่อนไหวสุดๆ ครับ
อืม นิดเดียวก็อาจจะตายหรือผลิตยาผิดเพี้ยนไปได้
ใช่ครับ ส่วน downstream ก็คือขั้นตอนหลังจากเลี้ยงเซลล์แล้ว คือการสกัดยาออกมา แล้วก็ทำให้บริสุทธิ์
ค่ะ
สร้างสามมิติที่สำคัญของมัน
ฟังดูแต่ละขั้นตอนนี่ต้องใช้ความแม่นยำสูงมากๆเลยนะคะ มีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่ท้าทาย
มีครับ อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ และเป็นข้อกังวลใหญ่เลย คือเรื่องการตอบสนองทางภูมิคุ้มกัน หรือ immunogenicity
Immunogenicity คืออะไรคะ
คือเนื่องจากยาชีววัตถุเนี่ยมันเป็นโปรตีน ซึ่งสำหรับร่างกายเรา มันคือสิ่งแปลกปลอม
อ่า ใช่ค่ะ
ร่างกายก็อาจจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านตัวยาได้ครับ
แล้วถ้าต่อต้านจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผลก็คือ ยาอาจจะไม่ได้ผล หรือที่ยากกว่านั้นคืออาจเกิดอาการแพ้รุนแรงได้
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วความซับซ้อนคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างยาแม้เพียงเล็กน้อยมากๆ หรือแค่มีสิ่งปนเปื้อนที่เราอาจจะตรวจไม่เจอเนี่ย มันอาจไปกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันนี้ได้ง่ายขึ้นมาก
หมายความว่าแค่เปลี่ยนกระบวนการผลิตนิดหน่อยก็อาจมีผลกระทบเรื่องนี้ได้
ถูกต้องครับ ซึ่งก็นำไปสู่ความท้าทายอีกข้อคือ การพิสูจน์ความคล้ายคลึงหรือ comparability
Comparability
ครับ เวลาที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในกระบวนการผลิต เช่น อาจจะย้ายโรงงาน เปลี่ยนอุปกรณ์ ปรับปรุงวิธีการสกัดให้บริสุทธิ์
ค่ะ
เราต้องทำการทดสอบเยอะมากเพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่า ยาที่ผลิตด้วยกระบวนการใหม่เนี่ย มันยังคงคล้ายคลึงอย่างยิ่งกับยาที่ผลิตด้วยกระบวนการเดิม
ต้องพิสูจน์ในแง่ไหนบ้างคะ
ทั้งในแง่คุณภาพ คุณสมบัติต่างๆ ประสิทธิผล แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือความปลอดภัย รวมถึงเรื่อง immunogenicity ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่แหละครับ
อืม
บางครั้งอาจจะต้องทำการทดลองในสัตว์ หรือในคนเพิ่มเติมเลยด้วยซ้ำ
อย่างนี้การเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ ทั้งซับซ้อน ทั้งต้นทุนสูง
ใช่เลยครับ มันทำให้ระบบพื้นฐานอย่างการควบคุมการเปลี่ยนแปลง หรือ change control กับการตรวจสอบความถูกต้องหรือ validation ที่เราใช้กับยาเคมีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
พอมาเป็นยาชีววัตถุ ความสำคัญของระบบพวกนี้มันทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
ไม่ใช่แค่แนวปฏิบัติที่ดี แต่เป็นเรื่องจำเป็นมาก
เป็นสิ่งจำเป็นต่อภารกิจเลยก็ว่าได้ครับ ขาดไม่ได้เลย
ๆ สรุปแล้ว ยาชีววัตถุเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีการผลิตยาที่ก้าวหน้าที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ
ครับผม แต่การที่ต้องพึ่งพาระบบของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันก็เพิ่มชั้นของความซับซ้อน และก็ความไม่แน่นอนบางอย่าง ที่เราไม่เจอในยาเคมี
ค่ะ
ซึ่งมันก็ยิ่งยกระดับความสำคัญของระบบคุณภาพพื้นฐานอย่าง GMP Change Control Validation พวกเนี้ย ให้มันยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยจริง ๆ ครับ
พอได้ฟังหลักการที่ว่ากระบวนการคือผลิตภัณฑ์สำหรับยาชีววัตถุแบบนี้แล้ว ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในอนาคตเนี่ยที่เทคโนโลยีอาจจะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก หรือบางทีการผลิตอาจจะไม่ได้รวมศูนย์อยู่ที่เดียวเหมือนเดิม
ครับ ก็น่าคิดครับ
เราจะมีวิธีตรวจสอบหรือรับประกันคุณภาพยาที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เหล่านี้ได้ยังไง เพื่อให้เรายังมั่นใจในความปลอดภัยของผู้ป่วยได้ต่อไป
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายแล้วก็น่าติดตามมาก ๆ ครับ ว่าเราจะพัฒนาวิธีการกำกับดูแล ให้เท่าทันเทคโนโลยีเหล่านี้ไปได้อย่างไรในอนาคต